โอเค สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนบัวหลวงทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มา เอ่อสอนเรื่องอะไรครับเนี่ยครับที่กำลังทำอยู่นะครับนะ ก็เป็นเรื่องของการเดาะบอลนะครับด้วยหลังเท้านะครับ วันนี้ก็ได้รับนะครับ เอ่อ โอกาสในการนำความรู้นะครับจากอาจารย์กิ่งนะครับ อาจารย์บุญเลิศบุญเจริญนะครับนะโรงเรียนบัวหลวงนะครับนะจังหวัด บุรีรัมย์นะครับนะให้มาจัดทำคลิปนะครับสอนนะครับนักเรียนโรงเรียนบัวหลวง นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับนะ วันนี้นะครับก็ เอ่อจะ นำนะครับเทคนิคดีๆ ทริคดีๆนะครับเพื่อให้นักเรียนบัวหลวงนะครับสามารถที่จะเดาะบอลด้วยหลังเท้ากันได้อย่างง่ายดายนะครับ นะก็ อยากรู้นะครับนะ เทคนิคดีๆนะก็อย่าลืมนะครับนะติดตาม ขั้นตอนนะครับการฝึกนะครับนะเกี่ยวกับการเดาะบอลด้วยหลังเท้าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนนะครับในการฝึก นะครับก็ อย่าลืมนะครับนะช่วย กดติดตามให้หน่อยนะครับนะกดตามช่องนะครับ NONCHAKIEOW SHOW ให้หน่อยนะครับ นะแล้วก็ ช่วง ท้ายคลิปนะครับจะมีทริคนะครับสองข้อที่เราสามารถทำให้เราเดาะบอลได้อย่างง่ายๆนะครับนะทำอย่างไรนะครับ นะก็อันนี้ขอเป็น ความลับสำหรับคนที่ นะครับนะ กดติดตามและนะครับติดต่อโดยตรงมาที่โค้ชติ๊กนะครับนะจะบอกวิธีการเดาะบอลอย่างง่ายๆนะครับ ทำไม่นานนะครับนะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ นะครับนะหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับนะสามารถที่จะเดาะบอลจากเดาะบอลไม่ได้นะ สามารถที่จะเดาะบอลได้มากกว่าห้าสิบครั้ง นะครับใครเดาะบอลได้ห้าสิบครั้งก็มีโอกาสที่จะเดาะบอลได้เป็นหนึ่งร้อยครั้งนะครับนะถ้าเกิดว่าเดาะบอลได้สามร้อยครั้งขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเดาะบอลนิ่งแล้ว ครับนะฉะนั้นการที่จะเดาะบอลได้เป็น หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอ่อระดับของการเดาะบอลนะครับว่ามี ระดับในการเดาะบอลอย่างไรบ้างนะครับโค้ชติ๊กแบ่งระดับในการเดาะบอลอยู่เป็นห้าระดับดังนี้นะครับ โอเค ระดับที่หนึ่งนะครับนะระดับที่หนึ่งการเดาะบอลแรกๆนะครับบางคนที่เดาะบอลแรกๆเนี่ยจะมีการเดาะบอลที่สูงกว่าหน้าอกนะครับสูงกว่าหน้าอกนะครับนะดูนะครับแบบที่หนึ่งนะครับระดับที่หนึ่งก็คือบางคนที่ใครเป็นอย่างนี้ก็คือแสดงว่าอยู่ในระดับที่หนึ่งนะครับสูงกว่าหน้าอกนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ สูงกว่าหน้าอกนะครับ นะครับก็คือพยายามจะสูงกว่าหน้าอกนะครับนะ ระดับลูกบอลเนี่ยจะเด้งสูงกว่าหน้าอกนะครับนะคนที่ เริ่มฝึกเดาะบอลแรกๆนะครับนะ จะอยู่ในระดับนี้ส่วนใหญ่นะครับจะจะไม่รู้น้ำหนักแล้วก็จะควบคุมบอลไม่ได้ นะครับฉะนั้นการเดาะบอลในช่วงแรกๆเราก็จะนะครับพยายาม พยายามลดลดระดับลงนะครับนะนะครับให้อยู่ในระดับ เอวนะครับฉะนั้นใครที่เดาะบอลได้อยู่ในระดับเอวแสดงว่าเราอยู่ในระดับที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเดาะบอลในระดับที่สองก็คือระดับเอวนะครับนะไปดูกันครับ ครับ นะ ก็อยู่ไม่เกินหน้าอกนะครับนะจะอยู่ระดับเอวไปถึงหน้าอกนี่คือระดับที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในระดับที่สามก็คือระดับหัวเข่านะครับอ่าถ้าว่าใครเดาะบอลได้ในระดับหัวเข่าแล้วก็จะอยู่ในระดับเอวนะครับก็คือหัวเข่าขึ้นมาไม่เกินเอวนะครับนะหัวเข่าขึ้นมาไม่เกินเอวก็จะเป็นระดับที่สามนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูระดับที่สามกัน ครับ แสดงว่าเราเริ่มเดาะบอลได้นิ่งขึ้นนะครับเราเริ่มเดาะบอลได้นิ่งขึ้นนะครับนะ ก็จะอยู่นะครับระดับ หัวเข่าถึงเอวนะครับก็จะเป็นระดับที่สาม ต่อไประดับที่สี่นะครับก็จะอยู่ไม่เกิน ไม่เกินหัวเข่าก็อยู่ประมาณหน้าแข้งนะครับประมาณหน้าแข้งนะจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะหน้าแข้งไม่เกินหัวเข่าก็จะเป็นระดับที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับที่สี่กัน โอเคนะครับ ก็จะ บอลก็จะนิ่งนะครับนะแสดงว่าดอกบอลเราก็จะนิ่งแล้วนะครับระดับหัวเข่านะครับนะ ข้างเดียวบ้างนะครับ โอเค อันนี้คือระดับที่สี่นะครับ นะระดับที่สี่ ต่อไประดับที่ห้าก็คือการเดาะแบบฟรีสไตล์นะครับก็จะมี ความยากขึ้นอาจจะมีการทำท่า นะครับ around the world นะครับท่าควงนะครับนะ สับขา นะครับหรือเดาะแบบส้นเท้าข้างเท้าด้านนอกอะไรเงี้ยนะครับให้มันดู มีความแปลกใหม่ก็คือท่าฟรีสไตล์แล้วแต่เราจะเดาะนะครับถ้าเกิดว่าเราเดาะบอลได้ในสี่ระดับนี้แล้วนะครับนะ นักฟุตบอลก็ควรจะต้องฝึกเดาะแบบฟรีสไตล์ด้วยเพื่อให้เกิดความหลากหลายนะครับนะ โอเคเราเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใน เอ่อ step ระดับที่ห้านะครับระดับที่ห้านะครับโอเค ระดับที่ห้าครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวโค้ชติ๊กจะเดาะเอ่อ พวงนะครับ Around the world ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดาะพวง Around the world ให้ให้ชมนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมเทคนิคนะครับในการเดาะบอลกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับเทคนิคในการเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลูกบอลก่อนเลยครับตำแหน่งของลูกบอลเนี่ยนะครับนะสำคัญมากเลยนะครับที่จะสามารถทำให้เราควบคุมลูกบอลนะครับ on air นะครับกลางอากาศเนี่ยได้ อย่างนิ่งๆเลยนะครับฉะนั้นการที่เรารู้ตำแหน่งของของเขานะครับนะเราก็จะเหมือน mark จุดของลูกบอลเอาไว้นะกำหนดจุดของลูกบอลเอาไว้นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งของลูกบอลก่อนนะครับอันนี้ก็คือตำแหน่งกลางลูกบอลถูกไหมครับตำแหน่งกลางลูกบอลนะครับแต่เวลาที่เราเดาะเนี่ยเราจะไปเดาะใต้ลูกบอลนะครับฉะนั้นตำแหน่งของลูกบอลที่เราจะสัมผัสลูกบอลเนี่ยง่ายๆเลยก็คือตำแหน่ง ใต้และกลางลูกบอลนะครับนะใต้และกลางลูกบอลอย่างแรกนะครับนะเทคนิคข้อแรกเลยเราต้องรู้ตำแหน่งใต้และกลางลูกบอลเราต้องจำตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับเวลาเราเดาะไปเราต้อง ใต้กลางบอลใต้กลางบอลใต้กลางบอลเราต้องท่องจำให้ได้นะครับเมื่อมัน เมื่อมันมันมันอยู่ในสมองเราแล้วนะครับมาประสาทสั่งการแล้วตำแหน่งมันก็จะไม่โดนท่องแล้วนะครับมันก็จะโดนจำด้วยด้วยการทำประจำนะครับนะพอเรามี skill แล้วเราก็จะจำจำภาพนี้เลยว่าเราจะต้องเดาะ ใต้กลางบอลใต้กลางบอลโอเคเทคนิคที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเราไปดูเทคนิคที่สองนะครับเทคนิคที่สองก็คือในเรื่องของเท้าเรานะครับเท้าเราเราก็จะใช้หลังเท้านะครับโอเคเท้าเราเราจะใช้หลังเท้านะครับนะเท้าเราเนี่ยจะใช้หลังเท้าแล้วนะครับเกร็ง นะครับเกร็งข้อเท้านะครับให้ ข้อเท้าเราแข็งนะครับนะเราจะไม่ปล่อยเราจะไม่ปล่อยเท้านะครับเราจะไม่ปล่อยเท้าเราจะไม่ไม่ไม่ ไม่ปล่อยเท้าไป ไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับนะเราจะเกร็งข้อเท้าล็อกข้อเท้าไว้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนท่อนไม้แข็งๆท่อนหนึ่งนะครับโอเคนะครับเทคนิคที่สองก็คือเกร็งนะครับข้อเท้านะครับแล้วเราก็เตะบอลด้วยหลังเท้า นะครับ นะเทคนิคที่สามก็คือเป็นเทคนิคในส่วนของการเดาะบอลนะครับนะเราจะไม่เดาะสูงจนเกินไปนะอย่างที่บอกนะครับว่าระดับของการเดาะบอลเนี่ยถ้าเราเดาะบอลสูงเกินหน้าอกไปนะครับมันก็จะกลายเป็นระดับที่หนึ่งแต่โอเคถ้าเราเริ่มฝึกก็ไม่ว่ากันนะครับแต่พอเราเดาะบอลไปเนี่ยถ้าเราอยากควบคุมบอลง่ายๆเราต้องเดาะบอลไม่สูง นะครับจำไว้นะครับถ้ายิ่งสูงยิ่งยาก นะยิ่งไม่สูง ยิ่งควบคุมง่ายนะครับนะเทคนิคที่สามก็คือพยายามเดาะบอลต่ำๆนะครับนะฝึกเดาะบอลต่ำๆนะครับฝึกเดาะบอลต่ำๆน้ำหนักมันเบานะครับมันก็จะควบคุมง่ายนะครับนะก็จะควบคุมควบคุมง่ายนะครับฉะนั้นเทคนิคที่สามก็คือการเดาะบอลไม่สูงมากจนเกินไป นะครับเราควบคุม ทิศทางให้ได้นะครับโอเคเทคนิคที่สี่นะครับพวกเราพยายามยืนให้ให้พร้อมนะครับให้พยายามยืนด้วยปลายเท้าย่อเข่าเล็กน้อยนะครับนะพยายามยืนอยู่ในท่าที่ท่าพร้อมย่อเข่าเล็กน้อยยืนอยู่บนปลายเท้า ยืนอยู่บนปลายเท้านะครับทั้งสองเท้านะครับมือเหมือนเดิมนะครับมือมืออย่าตกนะครับมือพยายาม กางกางออกมาเล็กน้อยนะเพื่อทรงตัวนะครับนะกางออกมาเล็กน้อยเพื่อทรงตัวนะครับนะกางออกมาเล็กน้อยเพื่อทรงตัว ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับนะย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เราก็เดาะไปนะ เทคนิคที่ห้าคือสายตานะครับนะสายตาพยายามจ้องมอง นะกลางลูกบอลนะครับสายตานะครับพยายามจ้องมองกลางลูกบอลไว้นะครับนะพยายามจ้องมองกลางลูกบอลไว้ นะครับนะแล้วเราก็มีสมาธินะกลางลูกบอลใต้กลางบอลนะครับใต้กลางบอลนะครับอย่าเดาะสูงจนเกินไปนะครับอย่าเดาะสูงจนเกินไป นะ เกร็งข้อเท้านะครับเกร็งข้อเท้า ใต้กลางบอลท่องเอาไว้นะครับแรกๆก็ท่องเอาไว้นะใต้กลางบอล เกร็งข้อเท้าล็อกข้อเท้าไว้นะครับ อ่าถ้าพร้อมตลอดเวลานะครับ ปลายเท้านะครับ ปลายเท้า อยู่บนปลายเท้า ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับตาจ้องมองใต้กลางบอลไว้นะครับมีสมาธิไว้นะครับมีสมาธิมีสมาธิไว้นะครับ โอเคนะครับก็ เป็นยังไงบ้างนะครับนะในการฝึกเดาะบอลด้วยหลังเท้า ใครไม่เคยฝึก ก็อาจจะยากเล็กน้อยนะครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับนะ คิดว่าทำได้นะครับ พอไปฝึกกันแล้วนะครับอย่าลืมอัดคลิปนะครับ นะมาช่วยมา บอกโค้ชติ๊กด้วยว่า เดาะได้มากที่สุดนะครับเท่าไหร่ ใครเดาะได้เกินหนึ่งร้อยนะครับช่วยเอามาโชว์ โค้ชติ๊กให้ดูด้วยนะครับ นะแล้วมาบอกด้วยว่าตอนนี้ตัวเอง เดาะอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ้ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้าฟรีสไตล์ให้เดาะฟรีสไตล์ได้มาโชว์โค้ชติ๊กหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับในการเดาะบอลนะครับนะ โค้ชติ๊กก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากเดาะบอลนะครับ นะครับที่เพิ่งเริ่มเดาะบอลนะครับนะใครที่อยากเดาะบอล ให้เป็นเร็วๆนะครับ นะโค้ชติ๊กมีอีกสอง trick นะครับเป็นเคล็ดลับเลยนะครับในการเดาะบอลนะครับที่ทำให้บอลเรานิ่งๆเลยนะครับ สอง trick นะครับนะ สองเคล็ดลับนะครับนะที่จะทำให้เราเดาะบอล นะครับ ได้ง่ายๆห้าสิบครั้งเนี่ย easy มากเลยนะครับง่ายมากเลยนะครับนะช่วย นะครับกดติดตาม นะช่อง NONCHAKIEOW SHOW เนี่ยนะครับนะแล้วให้ติดต่อส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นขอไลน์กับทางอาจารย์ กิ่งอาจารย์บุญเลิศบุญเจริญนะครับนะเข้ามาสนทนากับโค้ชติ๊ก นะครับนะหรือขอเบอร์นะว่าเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนบัวหลวงนะครับหรือ ใครก็ตามนะครับที่ชมคลิปนี้แล้วนะ กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าสนใจเคล็ดลับในการเดาะบอลง่ายๆอีกสองทริคนะครับนะจากโค้ชติ๊กนะครับก็สามารถติดต่อโค้ชติ๊กมาได้ โค้ชติ๊กยินดีนะครับที่จะบอกสองเคล็ดลับง่ายๆไปฝึกเดาะบอลได้เป็นพันครั้ง นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณอาจารย์บุญเลิศบุญเจริญนะครับอาจารย์โรงเรียน บัวหลวงนะครับวิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ให้โอกาสได้มา นำความรู้นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับในเรื่องของการเดาะบอลด้วยหลังเท้าเนี่ยมาโชว์แล้วก็มาแชร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนบัวหลวงนะครับทุกคนได้ไปฝึกนะครับนะ อย่าลืมนะครับนะทำประจำนะครับ ทำให้ชำนาญนะครับมันจะเกิดเป็น skill เป็นทักษะส่วนตัวของเรา นะครับอยากเล่นบอลเก่งต้องมีรายละเอียดที่ ลึกซึ้งนะครับบอล on air จะเป็นตัว กำหนดเราที่ทำให้เราสามารถเล่นบอลได้เก่งมากกว่านักบอลทั่วไป นะครับโค้ชติ๊กเองก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามใน คลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดติดตาม นะถ้าคลิปดีมากเลยนะครับ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับนะนะแล้วก็อยากชมคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับพอโค้ชติ๊กทำคลิปใหม่แล้วนะครับก็จะมีคลิป นะ ใหม่ๆเตือนนะครับให้เราได้ชมคลิปใหม่นะทันทีเลยก่อนใครเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ